สวัสดีครับ วันนี้เราจะเล่น Minecraft Mod เอาชีวิตรอดกันนะครับ ไม่โกงด้วยนะครับ แต่ลง mod มาแล้ว อย่างแรก ใครเขาเปิดกล่องกัน
วิชาช่วยชีวิต พวกสวรรค์จะใช้การเวลาสุดสวนไม่พอ
อืม
อย่างมากไม่ใช่พวกเขาทำแค่อะไรเบสิกแต่เมื่อกี้นายไม่ต้องเตะ
ไม้ แล้วก็ไม้ เดี๋ยวค่อยครับไอ้ตัวครับพกพา เดี๋ยวมาถึงพันที่ตกเลยเหรอ
ได้ทุกคนทั้งร้านด้วยมือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออช่างมัน เหมือนจะมืดเลยว่ะ
ใจเย็นเราก็ฆ่าทุกคนในร้านไม่มีใครอยู่ในกองเทพหรอก
ตัด เท่านี้น่าจะพอ แล้วก็ สร้างบ้าน หาที่สร้างบ้าน ตรงนี้ดีกว่า ใกล้ถ้ำด้วย โอเค ตัดไม้ต่อ อีก อีกหน่อยหนึ่ง อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีตรงนู้นด้วยต้นใหญ่ด้วยตรงนั้นอ่ะข้างๆ โอ้โห ไอเอสไอมอน เอเซนเชียลโคตรเจ๋ง อีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน โอเค สร้างบ้านต่อ สร้างสะพานดีกว่า ผม ผมโง่ หรือเปล่าวะ ไม่รู้ ไอ้ไม้นั้นมัน ก่อน ช่าง โอเค ต้อง ไม่ไม่เห็น monster เกิดเลยวะเห็นแค่ไอ้ซอมบี้ใต้น้ำนั่นอะ โอ้โหพูดถึงก็เจอเลย เอาดาบก่อนใจเย็นๆ skeleton เกือบมันเกือบตายแล้วมันโชว์ว่าตายตรงนี้ แต่ผมไม่ได้ตาย อะไรของมัน เออ มัว มัวจัด กินแอปเปิล แล้วก็ปลา แป๊บนึงนะ จัดของ หืม ตัวมันเป็นไรเนี่ยตอนไอ้นี่ มันเรืองแสงเนี่ย แป๊บนึงนะดูคู่มือไอ้นี่ก่อน ไอ้คู่มือ Mod Essential เลิกจะเปิดแผนที่ทำไม All Breaker T Breaker Shop Plan ขอทำความเข้าใจกับไอ้พวกนี้นิดหน่อย โอเค ขี้เกียจทำความเข้าใจแล้ว จะเอาเท่าที่เข้าใจแล้วกัน เฮ้ย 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 เฟี้ยว เฟี้ยวอ่ะ โคตรเฟี้ยว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรนักหนาวะกู ถ้าอย่างนี้ล่ะ โอเคไม่ได้ อืม เจ๋ง เฉวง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  เฉวงเลยนะทุกคนเฉวงไม่ใช่เจ๋งแต่เป็นเฉวง เดี๋ยวตัดไปรอเช้า ชิบหายแล้วทุกคนผมตาย อืมอีกแล้ว แล้วมันหายไปไหนกันหมด ช่างมัน อืม รอเช้าแล้วกันทุกคน มาตอนนี้เช้าแล้ว ต้องมานั่งจัดของจัดของ เก็บกล่องมั่ง
น่าจะนานมากกว่าสิบชั่วโมงแล้วพอแกะอะไรเสร็จผมปองก็มาลองเป็นครั้งแรกเลยไม่เจอว่ามันแซ่บนัวแค่ไหนต่อมาก็เป็นส้มจี๊ดครับที่มาลองอันนี้ไม่ได้ผลเลยเพราะทำไม่เสร็จเลย ทีมชิวๆไปครับวันนี้
หาแกะ อะไรวะน่ะ
ออกมาเช็คของเล่นไม่ใช่ของเล่น
มันคืออะไร
ตอนนี้ผมก็ตัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมความยาวประมาณยี่สิบนาทีเลยนะดูไป แล้วก็มีแมวสีทองมานอนด้วยครับไงปาปาเป็นสมศรีด้วยนะทุกคนก็จะเห็นแค่แมวสองตัวที่เข้ามาอยู่ในห้องผมนะผมไม่ให้ตัวอื่นเข้ามาเพราะว่าตัวอื่นมันดื้อเกินและจบการทำงานในวันนี้ไปช่วงเวลาตีสี่ครับขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับวันที่สี่ตื่นเช้ามาก็มาดูการทำลายข้าวของนะครับเอ้ยโย่สวัสดีน้องแมวทั้งหลายสวัสดีนะลูกน้องแมว โอ้ยโอ้ไง โอ้แมวเยอะไปไหนวะเนี่ยวันนี้อาบน้ำแต่งตัวจะออกไปข้างนอกวันนี้เป็นวันดูหนัง
โอเคทาน เฮ้ยมีอีก เฮ้ยมีอีก เฮ้ยถ่านเยอะอยู่
ใครเจ็บก็สามารถพักได้นะวันนี้เราก็มาดูหนังเรื่อง Transformer วันออปติมัสไพรม์
เยอะอยู่ถ่าน
ระหว่างรอเข้าโรงหนังด้วยจากหน้าเซ็นทรัลขอนแก่นจะมีรถไฟมาได้
อะไรวะน่ะตรงนั้นอะ
มาซื้อน้ำรอนะครับก่อน
เฮ้ยถ่านเฮ้ยทองแดง
แปดนะมันชื่อว่าโรงซี โรงมีนะนี่ก็จะมีความ นะฮะห้องระลึก แบบนี้ด้วยนะอันนี้ออปติมัสไพรม์ดูหนังแล้วก็อยาก
เฮ้ย ซอมบี้ใต้น้ำ
ไม่ไหวจริงๆง่วงนอน
ขวาน
ดาวอังคารต่อนะก็เริ่มจะมืดแล้วด้วยบ้านเป็นง่วงไม่ได้กินกาแฟด้วยก่อนที่จะเข้าบ้านก็แวะมาดูก่อนนะดูความเรียบร้อยว่ามีอะไรหรือยัง
เฮ้ยเหล็ก เหล็ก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 เจอเหล็ก
อาหารสมศักดิ์ด้วยสมศักดิ์ข้าวมากกว่านี้เยอะรวม ข้าวแข็งไม่ได้กินข้าวเย็นด้วยแล้วก็ได้ ที่เกิดขึ้น skill สี่เนี่ย ตัว เพราะว่า ความ จากความน่ากลัว ว่าจะทำ บอกนะครับ
เอาเรื่อง
กลัว ใจเลย จังหวะแฟนก็ไปด้วยนะครับแต่นางไม่ออกนอก ระหว่างนั้นเจอเลขหน้าตาแปลกๆด้วยฮะวันนี้คือลูกผมกินเลยได้รู้อีกที
ขึ้นดีกว่า
วันนี้เป็นวันดีครับรถจะเยอะเพราะว่าวันนี้เป็นวัน
เจอเหล็กด้วย
ไม่มีรถสวนมาที่ผมจะไปเที่ยวนะครับเป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะเป็นจุดพักใจที่ผมไปกี่ครั้งก็ไม่เบื่อเพราะว่ามันมีภูเขามีคาเฟ่มีพระให้กราบไหว้ไปแล้วสบายใจดีครับที่นั่นบ่อยเลยใครเป็นคนที่ชีวิตและอยู่ที่นั่นรถไม่ซีถ้าเจอผมก็ทักได้นะครับแต่ตอนนี้แฟนผมหลับนะครับขี่มาสักพักเห็นเมฆก้อนใหญ่อยู่ข้างหน้าสีดำแบบนี้
ไอ้เชี่ย
จับไม่ถูกเลยเพราะว่าเริ่มปวดฉี่จากตรงนี้เหมือนกันและนี่ก็คือ
เชี่ย
น้ำขาวสามารถ
โคตรเยอะ
ตายได้ไม่ช่วยช่วยผมพาไปดูเพราะว่าข้างล่างจะมีตัวเล็กๆอยู่ต่อใครอยากร่วมไซส์ขนาดมาห้องน้ำนี้ได้นะครับแต่เราไม่ทำอะไรแล้วนะฉี่ได้ปกติเลยโอเคครับเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อนี่ครับอุทยานแห่งชาติหนาว
กลับแล้ว
ครับฝนก็ตกจริงๆนะบรรยากาศก็เริ่มดีเข้าไปอีกและอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมชอบภูเขา
ถึง เรากลับดีกว่า
ครั้งแรกผมก็ได้กลับภูเขานี้แล้วก็มาเจอเลยส่วนมากก็เป็นแกล้มนะครับไม่ใช่อาหารจริงๆส่วน
โอเคทุกคนเราถึงบ้านเรียบร้อย เฮ้ยได้ยินนะเว้ย นั่นไง
ว่าไงสมปองไง ไงมาเละ
จบ จบคลิปแค่นี้นะครับทุกคน จบคลิปแค่นี้ บ๊ายบาย